ข้อที่เจ็ดนะครับจะเป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบการทดลองครับโดยข้อนี้ครับเขาบอกว่าทำการทดลองนะครับเพื่อศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการงอกของเมล็ดพืชชนิดหนึ่งนะครับโดยนำเมล็ดพืชที่เป็นพันธุ์เดียวกันอายุเท่ากันขนาดเท่ากัน แหล่งที่มาก็แหล่งเดียวกันมีความสมบูรณ์ครับสามารถงอกได้ทุกเมล็ดเลยนะครับนำมาทำการทดลองเนาะโดยจัดชุดอยู่หกชุดการทดลองนะครับดังตารางนะอ่ะเรามาดูกันนะครับโดยที่แต่ละการทดลองครับน้องๆแต่ละชุดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันสามอย่างเนาะคือเรื่องของสถานที่ครับมีแสงไม่มีแสง การให้น้ำ ไม่ให้น้ำกับให้น้ำแล้วก็ลักษณะภาชนะที่ใช้เพาะนะครับก็อาจจะเป็นการปิดฝาสนิทกับเปิดฝานะครับเขาก็มีออกแบบมาอยู่หกอันเนาะให้เราลองเลือกครับข้อนี้ให้เราลองเลือกนะให้ตรงกับจุดประสงค์ของข้อนี้นะครับโดยข้อนี้ครับเขาบอกว่า ในแต่ละชุดการทดลองนะครับใช้เมล็ดพืชจำนวนเท่ากันทำการทดลองเป็นเวลาเท่ากันนะครับเพื่อเปรียบเทียบจำนวนเมล็ดที่งอกนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ เขาถามอะไรเขาบอกว่าแล้วถ้ากำหนดให้ตัวแปรต้นในข้อนี้ นะครับ คือความชื้นล่ะเราควรจะเลือกชุดทดลองคู่ใดครับมาทำการทดลองเพื่อศึกษานะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับน้องต้องรู้จักตัวแปรสามตัวก่อน เราถึงจะเข้าใจนะครับในเรื่องของการทดลองเนาะ ตัวแปรครับ ของการทดลองเนี่ยหลักๆก็จะมีสามตัวแปรถูกปะ คือตัวแปร ต้น ตัวแปร ตาม และตัวแปร ควบคุม นะครับ แต่ละตัวแปรเนี่ยครับน้องๆมันก็มีชื่อที่บ่งบอกความหมายของมันโดยตรงเลยนะครับอย่างเช่นตัวแปรต้นครับตัวแปรต้นคืออะไรตัวแปรต้นก็คือต้นตอเลยครับน้องๆว่าเฮ้ย การทดลองที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันมีต้นตอเพื่อศึกษาอะไรนะครับดังนั้นตัวแปรต้นครับ มันคือตัวแปรที่เราต้องการศึกษาครับเป็นต้นตอของการทดลองนี่เลยเพื่อศึกษานะครับโอเคไหมตัวแปรต้นคือต้นตอเลยนะครับเป็นตัวแปรที่เราต้องการศึกษาเนาะ เขียนสั้นนะ ต้องการ ศึกษานะครับ ดังนั้นข้อนี้ครับเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าข้อนี้นะเราตั้งว่าตัวแปรต้นคือความชื้นแปลว่าข้อนี้เรากำลังศึกษาว่า ความชื้นเนี่ยนะครับมันเป็นหนึ่งในปัจจัยหรือเปล่าที่มีผลต่อการงอกของเมล็ดพืชชนิดหนึ่งนะครับถูกไปจะรู้ว่าเฮ้ยความชื้นเนี่ยเป็นปัจจัยไหมที่ส่งผลนะครับเห็นไหมต้องการศึกษาเรื่องของความชื้นนะครับเป็นปัจจัยหรือเปล่า ส่วนตัวแปรตามนะครับ ตัวแปรตามเนี่ย ก็ ตามชื่อครับตามคือสิ่งที่จะตามมาจากการทดลองนะครับตัวแปรตามก็คือ เอาสั้นๆเลยนะ keyword เลยนะครับตัวแปรตามคือ ผลที่ตามมานะครับอย่างข้อนี้ครับอย่างข้อนี้ตัวแปรตามก็คือจำนวนเมล็ดที่งอก ถูกไหมอันนี้คือตัวแปรตามนะครับดูยังไงครับพี่โฟล์คดูยังไงข้อนี้ครับเขาศึกษา ปัจจัยเนาะที่มีผลต่อการงอกของเมล็ดพืชดังนั้นเราจะดูว่าความชื้นเนี่ยเป็นปัจจัยหรือเปล่า เราก็ต้องดูใช่ไหมครับว่าแล้วเมล็ดพืชอะงอกเยอะหรือน้อยถ้าความชื้นเป็นปัจจัย การที่มันมีความชื้นน้อยมีความชื้นมากหรือไม่มีเนี่ยมันก็ต้องส่งผลต่อจำนวนเมล็ดที่งอกถูกปะอันนี้ก็เลยเป็นตัวแปรที่จะเป็นสิ่งที่ตามมาครับเป็นทดลองเพื่อเป็นตัวไปดูครับว่าเฮ้ยตัวแปรต้นมัน ส่งผลอย่างไรนะครับโอเคปะ อันสุดท้ายครับคือตัวแปรควบคุมตามชื่อเลยครับ เป็นตัวแปรที่ต้องควบคุม ก็คือควบคุมให้มันเหมือนเหมือนกันในทุกชุดการทดลองนะครับควบคุมทำไมอ่ะเพราะว่าตัวแปรพวกนี้ครับน้องเป็นตัวแปรที่จะไปส่งผลทำให้การทดลองของเราเนี่ยมันเกิดการคลาดเคลื่อนนะครับอย่างเช่น สมมุติ น้องศึกษาความชื้นเนาะแต่ว่าการทดลองของน้องเนี่ยนะครับดันทำให้ ดันสมมุตินะดันให้มีการแร่ธาตุในดินมีความต่างกันอย่างเงี้ยแล้วใครจะไปรู้ครับว่าเฮ้ยการที่ตัวเมล็ดเนี่ยมันงอกได้ดีไม่ดีมันมาจากความชื้นหรือมาจากแร่ธาตุในดิน อะไรอย่างเงี้ยใครจะไปรู้ถูกไหมครับดังนั้นเราศึกษาอะไรนะครับศึกษาความชื้นก็ต้องจัดให้ตัวแปรที่เหลือครับที่มันอาจจะส่งผลต่อการงอกของเมล็ดเนี่ยให้มันเหมือนเหมือนกันนะครับโอเคปะตัวแปรควบคุมก็คือ ต้องควบคุม ต้องควบคุม ให้เหมือนกัน ให้เหมือนเหมือนกัน นะครับในแต่ละชุดการทดลองโอเคไหมอย่างข้อนี้นะครับตัวแปรควบคุมก็คือนี่ครับที่บอกมา เมล็ดพืชต้องเป็นพันธุ์เดียวกันนะอายุเท่ากันนะขนาดเท่ากันนะแหล่งที่มาก็แหล่งเดียวกันนะครับแล้วก็มีความสมบูรณ์เหมือนเหมือนกันอย่างเงี้ยเห็นปะต้องจัดให้เหมือนกันครับเพราะว่าพวกนี้ก็มีผลถูกไหม ถ้าเกิดเมล็ดมันอายุไม่เท่ากันเป็นไงครับเมล็ดหนึ่งอ่อนเมล็ดหนึ่งแก่ เมล็ดที่แก่ก็อาจจะ ไม่งอกถูกปะอาจจะงอกยากอย่างเงี้ยก็ส่งผลต่อการงอกเห็นไหมครับดังนั้นงอกไม่งอกใครจะไปรู้ว่ามาจากอายุเมล็ดหรือเปล่าหรือมาจากความชื้นต้องจัดให้เหมือนกันนะครับโอเคไหมหรืออย่างนี้ครับ ใช้เมล็ดพืชเท่ากันในการทดลอง แล้วก็ทดลองเป็นเวลาเท่ากันอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ พวกนี้ครับคือตัวแปรควบคุมโอเคปะตัวแปรควบคุมสีฟ้าเนาะตัวแปรต้นก็สีชมพูนะครับที่โฟกัสไฮไลท์ไว้ ส่วนตัวแปรตามก็นี่เลยสีเขียวตรงนี้นะครับ โอเคไหมโอเคไหมดังนั้นข้อนี้น่าจะเข้าใจโครงสร้างของการทดลองข้อนี้อยู่นะครับ แล้วเราควรเลือกชุดทดลองคู่ใดครับการทดลอง นะ มีคู่กันเนาะสองอันก็ทดลองที่หนึ่งกับทดลองที่สองนะครับ เราทำการปลูกอ่ะเอาเมล็ดใส่เข้าไปในภาชนะนะครับ ถูกป่ะมีภาชนะอยู่ภาชนะอยู่นะครับมีเมล็ดอยู่อ่ะกี่เมล็ดก็ว่าไปนะครับเอาเมล็ดไปโรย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 นะครับ โดยตัวแปรต้นความชื้นต้องต่างกันครับแสดงว่าหนึ่งและสองต้องจัดให้ความชื้นต่างกัน โดยเขามาจัดให้ตัวหนึ่งครับมีความชื้น มีความชื้นส่วนอีกการทดลองหนึ่งครับ จะไม่มีความชื้นครับ เพื่อจะดูเนาะว่าความชื้นส่งผลหรือเปล่าถูกไหมตัวหนึ่งต้องมีความชื้นตัวหนึ่งต้องไม่มีความชื้น แล้วความชื้นมาจากไหนล่ะความชื้นก็มาจากการให้น้ำนั่นเองครับ แสดงว่านี่ครับ คู่การทดลองที่เราเอามาเนี่ยต้องตัวหนึ่งให้น้ำตัวหนึ่งไม่ให้น้ำถูกปะ ง่ายสุดก็เช็ค choice ครับอย่างข้อแรก เลือกหนึ่งกับสามมาหนึ่งกับสามไม่ให้น้ำทั้งคู่เลยได้ไหมครับไม่ได้เนาะเออเราต้องจัดให้ความชื้นต่างกันอย่างเงี้ยไม่มีความชื้นทั้งคู่เลยครับทดสอบทดสอบไงอะก็ไม่ได้ถูกปะสองกับสี่อ่ะสองกับสี่ไม่ให้กับให้สองกับหกก็ไม่ให้กับให้สี่กับหกก็ ให้กับให้อันนี้ก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ ไม่งั้นความชื้นก็เหมือนเหมือนกันเนาะเออก็มีน้ำมีความชื้น แล้วแล้วยังไงต่อเราก็ไม่รู้สิว่ามีไม่มีมาส่งผลหรือเปล่าถูกปะให้ความชื้นทั้งคู่เลยก็ไม่ได้เหลือสองกับสามครับทีนี้ลองมาดูครับ ว่าช้อยที่สองช้อยที่สามต่างกันยังไง อ่ะสองเนี่ยเลือกแน่ๆนะครับสองเลือกแน่ก็คือ ไม่มีแสงไม่ให้น้ำแล้วก็ภาชนะเปิดฝานะครับ ส่วนสองจะจับคู่กับสี่หรือหกก็ต้องมาดูเนาะ สี่กับหกบอกว่าอ่ะสี่ก่อนนะไม่มีแสงให้น้ำภาชนะปิด ไม่มีแสงให้น้ำภาชนะเปิดน้องๆครับสิ่งที่ต่างกันคือเรื่องของการเปิดและปิด ฝาถูกปะสองกับหกเนี่ย เราควรเลือกอันไหนดี คำตอบก็คือควรจะเลือก หกครับข้อนี้จะตอบช้อยที่สามเพราะอะไรครับพี่โฟกเพราะน้องๆครับอย่าลืมนะข้อนี้เราศึกษาแค่เรื่องของความชื้น ดังนั้นอะไรที่จะส่งผล นะครับ ต่อเรื่องของการงอกของเมล็ดเนี่ยเราควรทำให้เหมือนเหมือนกัน ตัวแปรควบคุมครับเห็นปะควรทำให้เหลือครับเหมือนเหมือนกันความชื้นต่างกันจบแล้วพอส่วนที่เหลือครับทำให้เหมือนกันให้หมดเห็นไหม สองกับหกคือนี่ครับไม่ให้น้ำกับให้น้ำความชื้นต่างกันและ ไม่มีแสงเหมือนกันนี่ครับเป็นตัวแปรควบคุมเนาะแล้วก็เปิดฝาเหมือนกันครับเป็นตัวแปรควบคุมโอเคปะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ตัวที่สี่เนี่ยคือมันเปิดฝา กับปิดฝา ซึ่งการปิดฝาเนี่ย กับเปิดฝาก็ส่งผลเนาะว่าเอ้ยอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของแก๊สหรือเปล่าหรือเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายถ่ายเทเรื่องการลมหรือลมอะไรเงี้ยใครจะไปรู้ถูกไหมครับเพราะนั้นก็ต้องจัดให้เหมือนเหมือนกันซะ ทุกๆอย่างนะครับยกเว้นตัวแปรต้นโอเคป่ะข้อนี้จะตอบ choice ที่สามนั่นเองนะ